ชือกเรียบร้อยแล้วนะครับ เห็นไหมครับ เอาละครับทำการดึงครับ ดึงเลยครับ โอ้โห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 นะครับเดี๋ยวครับพึ่งครับอย่าพึ่งครับแป๊บนึงครับหยุดก่อนครับหยุดก่อนครับ ครับครับ สวัสดีครับ ผมสวรรค์ RC นะครับ วันนี้นะครับเราจะเอารถปิกอัพลูกคอกออฟโรดนะครับ ไปกระทุกไม้นะครับ เดี๋ยวออกจากสวนกันครับ ไปครับ ว้าว โหหนักมากนะครับ โอ้โห โอ้เบาครับเบาครับ เอาละครับรถเราออกจากสวนมาแล้วนะครับ โอ้ยทางออกลำบากมากครับ ขึ้นเขาแล้ว โอ้โห โอ้โห แรงจริงๆครับ ขึ้นไปแล้วครับขึ้นไม่ไหวครับ เอาละครับติดแล้วนะครับเดี๋ยวเราต้องรถมาดึงนะครับแป๊บนึงครับ เอาละครับรถไถเรามาแล้วนะครับเดี๋ยวเราทำการลากขึ้นนะครับ ครับนะครับ ครับ ครับผูกเชือกแป๊บนะครับ ครับเรียบร้อยแล้วนะครับผูกเรียบร้อยแล้วทำการดึงครับ โอ้โหดึงขึ้นครับขึ้นมาแล้วโอเคครับ เอาละครับเราขึ้นจากมอมาเรียบร้อยแล้วนะครับเราต้องผ่านห้วยตรงนี้นะครับ เพื่อเข้าหมู่บ้านนะครับ นู่นครับหมู่บ้านเราอยู่นู่นครับ เห็นไหมครับ เอาละครับเดี๋ยวเราทำการลงห้วยกันนะครับ มีรถไถมาคอยดันท้ายอยู่นะครับค่อยๆครับค่อยๆครับค่อยๆลง โอ้โห ติดครับติดครับติดไหมครับ โอ้โหติดแล้วครับติดแล้วครับ มิดล้อเลยครับ รถไถเราลงดันได้ไหมครับ ครับนะครับ รถไถมาดันท้ายนะครับ โอ้จมมิดเลยนะครับ โอ้ไถดันได้แล้วครับ เอาครับเลยครับ โอ้ขึ้นไปแล้วครับ โอ้ ตอนนี้ที่รถไถครับที่ติดครับ เอาแล้วครับเดี๋ยวทำการเอารถ ขับรถขึ้นได้ไหมครับ โอ้รถปั่นติดครับติดครับเอารถติดนะครับเอาไปแล้วครับขึ้นไปได้แล้วครับเดี๋ยวถอยหลังมาดึงนะครับ เดินหน้าอะไรครับเอาหน้ามาครับดึงวิธีดึงครับ เอาครับ รอไว้ก่อนครับเดี๋ยวผูกเชือกแป๊บนะครับ ผูกเชือกเรียบร้อยแล้วครับทำการดึงครับดึงครับ โอ้ยโอ้ยครับเดี๋ยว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 ครับเดินหน้าก่อนครับเดินหน้าก่อน เอาเดินครับดึงครับดึงครับ โอ้ยดูครับ เอาละครับ เราผูกเชือกเรียบร้อยแล้วนะครับ เห็นไหมครับ เอาละครับทำการดึงครับ ดึงเลยครับ โอ้โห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 จะครับเดี๋ยวครับพึ่งครับอย่าพึ่งครับแป๊บนึงครับหยุดก่อนครับหยุดก่อนครับ เดี๋ยวแป๊บนึงครับ เดี๋ยวเราต้องทำการโกยดินข้างหน้ารถไถออกก่อนนะครับแป๊บนึงครับเราต้องโกยตรงด้านหน้าผานออกก่อนนะครับ ติดครับ เห็นไหมครับเนี่ยครับโอ้โห ติดอะไรเนี่ยโอ้โหครับ ติดหินนะครับ ไม่ขึ้นเลยครับสุดแล้วครับ เดี๋ยวเราก็จะดูด้านหลังนะครับ โอ้ด้านหลังติดผานด้วยครับเพราะว่าล้อจมนะครับ เอาละครับเดี๋ยวคงขึ้นนะครับเอาลองอีกทีครับลองอีกทีครับเอาละครับ ทำการดึงอีกทีครับเริ่มเลยครับ ดึงเลย ขึ้นไหมขึ้นไหม ขึ้นไหม โอ้นะครับติดตรงนี้ครับอย่าเพิ่งครับอย่าเพิ่งครับ เดี๋ยวครับติดตรงนี้ครับ นี่ครับติดผานจมนะครับเห็นไหมครับ นี่ครับ โอ้ ผานจมไปแล้วครับ เดี๋ยวเรางัดนะครับ งัดทำการดึงทีครับเอางัดไว้ครับ เอาละครับดึงเลยครับดึงเลย เอาละครับขึ้นไปแล้วครับ เอาละครับ เราทำการขึ้นจากห้วยมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเอาไม้นะครับ เข้าหมู่บ้านกันเลยนะครับ ไปครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ